สวัสดีค่ะครูรุ้งครูเล็กคลิปนี้พามาหาลิมิตนะคะ ข้อนี้จะเป็นลิมิตที่ หาโดยตรงไม่ได้นะมันจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหน้าตา โจทย์ก็คือว่าลิมิตของรากที่สองของ x ลบสองส่วนด้วย x ลบสี่เมื่อ x เข้าใกล้สี่นะคะ ข้อนี้เรามาดูว่าวิธีการทำยังไง อ่ะถ้าสมมุติว่าข้อนี้เราไม่คิดอะไรมาก เราตรวจสอบก่อน ถ้าเรา take limit เข้าไปตัวบนนะคะ กับตัวล่าง เพราะฉะนั้นมันก็จะออกมาเป็น รากที่สองของสี่ลบสองเนาะส่วนด้วยข้างล่างก็จะเป็นสี่ลบสี่ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะรากที่สองของสี่ก็เป็นสองเนาะเพราะฉะนั้นเป็นสองลบสองส่วนศูนย์แปลว่ามันอยู่ในรูปของศูนย์ส่วนศูนย์ซึ่งศูนย์ส่วนศูนย์เนี่ยอย่าเพิ่งฟันธงนะว่าลิมิตมันหาค่าไม่ได้ หรือไม่มีค่านะคะ บางข้อมันอาจจะมีค่านะคะ เราจะต้องมีการปรับปรุงหน้าตาของมันก่อนนะบางอ่าบางข้อเนี่ยอาจจะใช้วิธีการแยกตัวประกอบอย่างเงี้ยนะ แต่ข้อนี้จะใช้วิธีการเอา conjugate มาคูณนะคะ conjugate ของอะไร ก็จะเป็น conjugate ของตัวบนเนาะอ่ะ conjugate ของตัวบนนะ ตัวบนคือตัวไหน คือตัวนี้นะคะ เนี่ยก้อนเนี้ยอ่ะ conjugate คืออะไรทีเนี้ยอ่ะเดี๋ยวครูขอลอกโจทย์ก่อนนิดนึง ตอนนี้เรากำลังจะหาลิมิต ลิมิตของ root x นะคะลบสองส่วนด้วย x ลบสี่เมื่อ x เข้าใกล้สี่เนาะ เพราะฉะนั้นหาโดยตรงไม่ได้จะเอา conjugate มาคูณนะคะ conjugate อ่ะปกติเวลาถ้าเรามีเดี๋ยวครูโทษตรงนี้นะ conjugate ของ a ถ้าครูมี a บวก b นะคะ conjugate ของมันก็คือ คู่ที่เป็นคู่ของมันก็คือ a ลบ b นะคะ อันนี้ con ของมันนะ con conjugate นะคะไม่ใช่ทอนนะ con นี่ครูเขียนยังไง conjugate ของมันนะคะ เพราะฉะนั้นตัวที่มันต่างก็คือตัวตัวเครื่องหมายนะ ถ้าตรงนี้เป็นบวกตัวนี้จะเป็นลบนะคะ หรือถ้าเราเริ่มที่อ่า เริ่มต้นที่ a ลบ b นะคะ conjugate ก็จะเป็น a บวก b นะ เพราะฉะนั้นมันจะเครื่องหมายจะ ตรงข้ามกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครูจะมองมองก้อนนี้คือ a มองก้อนนี้คือ b นะคะ เพราะฉะนั้นครูจะเอา conjugate ตอนนี้มันลบใช่ไหมอ่ะ เนี่ย a ลบ b เพราะฉะนั้นครูจะเอา a บวก b มาคูณนะ อันที่เราทำก็คืออ่า root อ้าวเปลี่ยนสีนิดนึง root x นะคะลบสองเนาะส่วนด้วยลอกโจทย์มาก่อนนะ x ลบสี่ครูเอา conjugate คูณนะคะ conjugate ก็คือ root x บวกสองทีนี้ถ้าคูณแบบนี้ผิด <laughs> ผิดยังไง ผิดคือมันไม่เท่ากันกับก้อนด้านซ้ายนะคะ เพราะว่ามันมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมา อันสิ่งที่ครูจะทำคือครูคูณเข้าและหารออกเนาะ บวกสองเพราะฉะนั้นจริงๆไอ้ก้อนเนี้ยจริงๆนะก้อนนี้มันก็คือหนึ่งใช่ไหมก้อนนี้คือหนึ่งถูกต้องไหมคะเสร็จแล้วทีนี้แล้วเราทำไงต่อวิธีการนะ อันนี้ x เข้าใกล้สี่นะคะวิธีการคือครูจะมองอย่างนี้นะ ถ้าเรามีอ่า a ลบ b เนาะคูณกับ a บวก b เพราะฉะนั้นไอ้นี่มันคือสูตรการแยกตัวประกอบของผลต่างกำลังสองถูกต้องไหมงั้นมันจะออกมาเป็น a กำลังสองลบ b กำลังสองนะคะเพราะฉะนั้นครูมองอย่างนี้นะเดี๋ยวครูลบไอ้นี่ออกก่อน เพราะฉะนั้นครูมองอ่า ก้อนนี้เนาะนี่หนึ่งหนึ่งก้อนนะอันนี้หนึ่งก้อนนะ มันก็จะเป็นอ่า a ลบ b ใช่ไหม a ลบ b คูณกับ a บวก b ถูกต้องไหมคะมันก็จะออกมาเป็น a กำลังสองลบ b กำลังสอง เราก็จะได้ ปรับปรุงหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะ a กำลังสอง a คือ root x ก็เป็น root x กำลังสองนะคะลบ b b คือสองใช่ไหมอ่ะมันก็ลบ b กำลังสองก็คือสองกำลังสองข้างล่างอ่ะรวบมารวบอะไรมั่ง x ลบสี่ คูณอยู่กับ root x บวกสองเนาะ x เข้าใกล้สี่ทีนี้ ไอตัวข้างบน root x กำลังสองมันก็เหลือแค่ x ถูกต้องไหม สองกำลังสองก็เป็นสี่มันก็จะเจอพจน์ข้างล่างพอดีเป๊ะ ซึ่งเราสามารถจัดการกับมันได้นะคะ x เข้าใกล้สี่นะ เดี๋ยวครูขยับตรงนี้นิดนึงไม่สวยงามนี่ไม่สวยงามขยับตรงนี้นิดนึงฟรึบ โอเค อ่ะทีนี้เราตัดกันได้ก้อนไหนก้อนนี้กับก้อนนี้เพราะฉะนั้นจริงๆเหลือแค่ เหลือแค่ลิมิต ตัดกันข้างบนเหลือหนึ่งเนาะข้างล่างเหลืออะไรข้างล่างเหลือ root x บวกสองถึงจังหวะเนี้ยมันหาลิมิตได้หรือยัง ถ้าเรา take ลิมิตเข้ามาตัวบนจะเป็นลิมิตหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นค่าคงที่ก็จะออกมาเป็นค่าคงที่ข้างล่าง root x x เข้าใกล้สี่เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยจะไม่เป็นศูนย์ละ อ่ะแปลว่าถึงจังหวะเนี้ยเราสามารถที่จะ take limit ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นครู take limit เนาะ ก็จะออกมาเป็น หนึ่งส่วนด้วย root สี่นะคะบวกสองเพราะฉะนั้นก็ได้หนึ่งส่วนสองบวกสอง ก็ได้ หนึ่งส่วนสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งส่วนสี่นะอันมันจะเป็นรูปแบบที่เราจะต้องเอา conjugate มาจัดการนะคะ อันนี้คือหนึ่งรูปแบบ เพราะฉะนั้นหลัก การดูง่ายๆคือเราแทนแล้วมันจะอยู่ในรูปของ ศูนย์ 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 นะคะ ก็ใช้ conjugate ได้ สำหรับข้อนี้นะะฝากฝึกด้วยนะคะสำหรับคนที่กำลังเรียนแคลคูลัสนะ ก็ฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวก็เก่งเองนะคะ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีค่ะ